อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่ขอดูอ่ะ วันนี้วันที่28ที่อังกฤษประมาณ กี่โมง 9:30นะคะ ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่ ตื่นขึ้นมา วันนี้วันสดใส อากาศดี ก็ เป็นวันอังคารที่ 28 ขอไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะว่า ตอนนี้เพื่อนคิดอะไรอยู่ อุ๊บ ไพ่ตก อ่ะ อากาศหนาวฮีทเปิดแต่ในบ้านแต่ว่าก็ ใส่ไว้ เพื่อความอบอุ่นอ่ะ ไปจัดไป อันนี้ใช้ไพ่แสงสุขนะคะเพื่อจะให้รู้ว่าใช้ไพ่ไหน ดูเคยดูหลายไพ่แล้วล่ะแต่ว่าชอบไพ่ใบนี้ชอบไพ่สำรับเนี้ยนะคะไม่ใช่สำรับ เด็กนี้แหมโอ้โหสำรับทำเป็นเล่นไพ่ไปเลยอ่ะเพื่อนคิดอะไรอยู่อะแนว โอ้ แลกเปลี่ยนกัน แสดงว่าเพื่อน ผู้ที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะก็จะบอกว่าตอนนี้เพื่อนคิดอะไรอยู่เพื่อนคิดว่า ฉันมีเงินฉันมีถ้าดูจากเด็กนะฉันมี กำไรทองเอาเงินมาแลกสิก็คือฉันมีอะไรบางอย่างที่ โอ้ sneaky a bit เนอะเพราะดูสิ เด็กที่อยู่ในภาพเนี่ยมีคนต่อคิวยาวมากแต่นางเนี่ยเอาเงินทองเอาแหวนเอากำไรมาแลกกับเงิน ก็แสดงว่าอาจจะมีการ พูดคุยมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน โดยที่ อาจจะเป็นความลับที่แบบคนอื่นไม่ค่อยรู้เพราะว่า คิวเขาก็เรียงอยู่มันก็แปลได้สองความหมายนะว่า รอมานานรอเหตุการณ์เนี้ยมานานพอสมควรที่เพื่อจะได้ว่าเอายื่นหมูยื่นแมวอาจจะแบบว่าได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดี เพราะว่าหน้าตาของนางผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนนี้หน้าตาเขายิ้มแสดงว่าจะได้ทำอะไรที่เริ่มต้นใหม่ที่ดีอาจจะได้ ทรัพย์สินอาจจะได้ เพราะว่าเอากำไรไปแลกเงินอาจจะเอาต้นทุนชีวิตตัวเองเก็บไปทำอะไรบางอย่างแล้วก็ได้เงินมา ทำงานถึงจะได้เงินประมาณนั้นอันที่สองหัวใจปลดล็อกคือตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ หัวใจมันสบายอะมันเหมือนมีความรู้สึกว่าเออมันโล่งแล้วมันโล่งแล้วมันก็ไม่ได้แบบ มีความรู้สึกว่าอะไรที่มัน ติดอยู่ในหัวใจมันโล่งขึ้นเพราะว่า มันอาจจะรอมานานที่จะได้เงินทอง แล้วหัวใจมันเริ่มปลดล็อกและใบสุดท้ายคืออะไรคะวันนี้ แต่ใจก็ยังหนักอยู่ดีเพราะว่าเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบ แบกไว้ทำไมปลดล็อกสิหัวใจบอกแล้วว่าปลดล็อก อย่าแบกไว้เนาะเพราะว่า เงินน่ะมันเป็นของนอกกาย ไม่ตายก็หา ยากแต่ก็หาได้ไงก็เอาทรัพย์สินไปแลกเป็นเงิน แต่ก็เหมือนเราแบกโลกไว้คนเดียวอะ ไม่ต้องแบกนะคะปล่อยมันลงมาสิความทุกข์อะ มันอยู่ในอก นรกอยู่ในใจเพราะฉะนั้นเอา โลกทั้งใบวางลงกับพื้น อ่ะให้อีกใบหนึ่งเพื่อเป็นการตอบสนองว่าแล้วมันจะดีขึ้น What's up?